ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะใครก็ได้อีกแล้วนะคะรายละเอียดตามนี้เลย นี่ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ เป็นเฟซนะคะนิชาดีนะแล้วก็ เนตรทิพย์นิชานะคะ แล้วก็ IG นะคะเนตรทิพย์นิชาค่ะ TikTok ค่ะเนตรทิพย์พรวีนะคะ Free Fire Love ขีดนะคะ LO นะคะ แล้วก็ Lovely นะคะ ส่วน YouTube นะคะ เนตรทิพย์ชื่อนิชาง้าบอย่าโมนะคะ นิชาYT77แล้วก็นิชาระคมนะคะ โอเคนะคะใครจองแล้วจองเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปเอากระดาษก่อนนะคะว่าใครจอง ขออนุญาตสั่งอื่นด้วยนะโอเค
ร็อบบะนาละกัลฮัม
ก็ ไปดูกันนะคะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ก็
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ลดให้นะ นิดหน่อย โอเคปะ
อันเราะห์มานิรเราะฮ
ก็อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าแบ็คพิงอันนี้เลยนะคะ
ีม มาลิกิยามิดดีน
เทพ
อียากะนะบุดูวะอียากะนัสอีน
ขอคนรับตำหนิได้นะคะ ก็เทพจะไม่มีตำหนิเลยเนาะ
อิดินัสซิรอตัลมุสตะก
ดูเนาะ ก็ อะไรเรียีบร้อย
ม ซิรอตัลลดีนะอันอัมตะอะลัยฮิม
ผูกเชือกปมด้านหลังให้เรียบร้อย ด้านใน
กอยลินมักดูบิอะลัยฮิมวะละดอลลีน
มีตำหนินิดหน่อยค่ะ
อามีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เดี๋ยวเราจะซักให้อ่ะเนาะอ่ะ แบ็คพิงตัวนี้ 63นะจ๊ะ
กุลฮุวัลลอฮุ อะฮัด อัลลอฮุศอมัด
63จ้ะ
ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
ต่อไป 50 ตา ผ้าปิดตาแบ็คพิงนะคะ ราคา15
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม
15 บาทนะ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม
ต่อไปเป็น
สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ
ปริศนานะคะปริศนา
ร็อบบะนาละกัลฮัม
ตัวนี้ราคา
อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
25 บาทนะคะ 25 บาทเท่านั้นค่ะ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ต่อไปเป็น
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ชากาปอง
อัลลอฮุอักบัร
10 บาทค่ะ อันนี้เ
ร็อบบิฟิลลิ
ป็นรูปิดนะคะซื้อมามันจะเป็นรูปิดเอา
ร็อบบิฟิลลิ อัลลอ
ไปต่อนะคะ
ฮุอักบัร
เดี๋ยวเราจะไปหมุนให้ได้ตัวที่
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ต่อก่อนนะคะอันนี้มันเป็นแบบ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ไปต่อเองอะเนาะ เดี๋ยว
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
พี่ไม่สามารถเปิดดูให้ได้นะ รูปิดตัวนี้
อัลลอฮุอักบัร
มันเป็นมาของมันนะคะ ก็เป็นร
อัตฮิยาตุลิลลาฮิวัสศอลาวาตุวัตตอยยิบาตุอัสสลามุอะลัยกะ
ถตัวนี้สีขาว 10 บาทนะคะ ชากระบองอันละ 10 บาทโอเค
อัยยูฮันนบียุ วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุ อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีน
ตามราคาที่พี่ได้เลยเนาะ ก็ ลูกโป่ง 10 กับ5 บาทนะคะ
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดอนอับดุฮุวะรอซูลุฮ
ตัวนี้ 5 บาทนะคะ เพราะมันมีตำหนินิดหน่อยนะ
อัลลอฮุอักบัร
ตัวนี้ จะมีตำหนิโอ้
สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ
รอบๆเลยเดี๋ยวเราจะพยายามลบให้นะคะ
ร็อบบะนาละกัลฮัม
โอเค ตัวนี้เลย 5 บาทอันนี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
5 บาท อันนี้
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ไม่แทบจะไม่มีตำหนินะคะ โหราคาเดิม
อันรอมานิรเราะฮีม
10 บาทค่ะ นี่แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ
มาลิกิยามิสดีน
โอ้อะ
อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอ
10 บาท ต่อไป อย่างสุดีท้าย
น อิดินัสซิรอตัลมุสตะกีม
เป็น ยูโน่ค่ะยูโน่
ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม
อูโน่หรือยูโน่ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ราคา
กอยลินมักดูบิอะลัยฮิมวะละ
70 ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้
ดอลลีน
ประมาณนี้ นะมันมีเยอะนะคะ
อามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
โอเคมันเป็นของปล่อยนะจ๊ะ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม
ของปล่อยเป็นของปล่อยจากเราเองนะเราไม่ได้ซื้อแบบ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม
ของสั่งนะก็คือแบบเขียนมานะเราปล่อยมานะ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ
ตัวนี้ 70 ค่ะ
ร็อบบะนาละกัลฮัม
70
อัลลอฮุอักบัร
โอเค มา
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
แล้วก็ขายไดโนเสาร์หน่อย
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ไดโนเสาร์ตัวนี้
อัลลอฮุอักบัร
ราคา
ร็อบบิฟิลลิ
แต่เราขอเหยียบหน้าก่อนนะคะ
ร็อบบิฟิลลิ อัลลอฮุอักบัร
โอเคปะ โอเค
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ปึ๊บ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
อ๋อ แป๊บนึงค่ะผมบอก ก็นะคะ
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา
ไดโนเสาร์ตัวนี้นี
อัล่ลอฮุอักบัร
ตัวนี้ ราคา1 บาทนะคะ 1 บาท
ซุมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ ร็อบบะนา
ก็ เดี๋ยวจะ
ละกัลฮัม
ค่อยๆมาขายสักกุ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ที
อัล่ฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
นะคะ
อันเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิสดีน อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอ
ค่ะ โอเค ก็สำหรับวันีนี้นะคะก็
น อิดินัสซิรอตัลมุส้ตะกีม
มีประมาณนี นะคะ บอกช่องทางไปแล้วอ่ะ
ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม
ดูเลยค่ะ ดูเลยค้างไว้นะคะกดค้างไว้กด stop ไว้ค่ะ
กอยลินมักดูบิอะลัยฮิมวะละ
ดู เรานับถึง 10 นะ
ดอลลีน
1
อามีน
2
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม
หมดเวลาค่ะ ขอไปเสียงได้นะ โอเค
สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ
นี่คือ
ร็อบบะนาละกัลฮัม
ใบของค้างเราค่ะ
อัลลอฮุอักบัร
ก็สอนไม่สวยค่ะ